ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมีคอมโป ก็คือมี เอส ซี ท่านหนึ่ง เขาถามว่าบอกวิธีการ ต่อชุดลำโพงห้าตัวให้หน่อยครับ คือนี่ฮะ ลูกคอมโปบางรุ่นจะเป็นแบบนี้ฮะเนี่ย จะมีลำโพงอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าตัวนี่ฮะนี่อย่างผมที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่ตัวล่างนี่จะเป็น center อยู่นี่นะครับเนี่ย center อยู่นี่ใต้นี่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นลำโพง surround นะฮะมีลำโพงซ้ายขวาตัวใหญ่ฮะ คู่หนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็นลำโพง surround นี่ตัวเล็กที่จริงแล้วพวกนี้มันจะต้องติดตามมุมห้อง ลำโพง surround เนี่ยจะอยู่ข้างหลัง หูเราอยู่ข้างหลังอยู่บริเวณตำแหน่งเวลาเรานั่งฟังเนี่ยนะครับระบบ surround นะพูดพูดคร่าวๆระบบ surround บางคนไม่รู้ คือลำโพงตัวนี้จะอยู่ด้านหลังของเรา อยู่แนวเดียวกับเวลาเรานั่งฟังบนโซฟามันอยู่แนวแนวเดียวกับหรือสูงกว่า ศีรษะเราหน่อยนึงนะฮะส่วนลำโพง ลำโพงซ้ายขวาตัวนี้อ่า บางรุ่นจะมี sub ในตัวอย่างผมจะมี sub ในตัวอย่างครับจะมีดอกลำโพงซ่อนอยู่ข้างในอีกหนึ่งดอกส่วนลำโพงตัวใหญ่นี้ลำโพงซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นลำโพงเสียงหลัก เสียงหลักเสียงซ้ายเสียงขวาส่วน center ตัวนี้นี่ครับอันนี้ center นะครับ อ่า center อันนี้คือลำโพงเสียงคนพูด ตัวนี้จะวางอยู่ ตรงกลาง ของโทรของทีวีเอานี่ว่า ของจอ แอล อี ดี ของทีวีอ่ะของจอที่เราเมื่อเราดูหนังนะครับตัวนี้จะวางอยู่ใต้โทรทัศน์ นะโทรทัศน์ที่มีตู้โชว์ที่จะมีลำโพงตัวนี้จะวางอยู่ใต้โทรทัศน์หรือบนโทรทัศน์มันจะเป็นเสียงคนพูด นะครับ แล้วก็จะมีเสียง วิ่งผ่านเสียง นิดๆหน่อยๆผ่านเข้ามาทางด้านหลังคนพูดก็จะผ่านที่ลำโพงดอกนี้ผ่านจากขวาไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่คือลำโพง center นะครับหน้าที่ของเขาคอมโปทำไมถึงมีลำโพงห้าตัวคือในตัวคอมโปเนี่ยเขาจะมีชุดอ่าอย่างผมเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าแล้ว ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆ เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า เห็นไหมนี่ตรงนี้ เรียกว่าระบบเสียง เริ่มแรกเลย ที่ เอ่อเริ่มมี surround เกิดขึ้นคือ Dolby Pro Logic หรือระบบเสียง Pro Logic แล้วก็ต่อไปก็จะมี Dolby Surround นะครับ พวกนี้จะใช้ หลักการทำงานเสียง รอบรอบตัวเราอันนี้ ใหม่ๆเนี่ยจะเป็น ห้าตัวก่อนพื้นฐานเพราะต่อไปหลังๆเนี่ยเขาจะมีเป็นตัว sub เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นหก channel อันนี้ผมเป็นชุดแรกๆก็จะมี ห้า channel เป็นระบบ Dolby Pro Logic หรือที่เรียกกันว่าก่อนว่า ที เอฟ เอ็กซ์ สมัยก่อนนะคือสัญญาณเสียงพวกนี้จะออกมาได้คือสื่อที่มาคือแผ่น ซี ดี ก็ตามหรือม้วน ดี วี ดี ก็ตามที่สมัยก่อนเขาใช้กันอ่ะ พวกนี้ จะต้อง ถ่ายทอดอัดระบบเสียงออกมาเป็นแบบ Dolby ด้วย อ่าไม่ใช่ว่าคุณไปก๊อปมาเป็นสเตอริโอธรรมดาไม่ได้เสียงจะไม่ออกมันก็จะออกเฉพาะแค่สเตอริโอนะครับ อ่า surround มันจะไม่แยก แต่ถ้าอัดมาในระบบรองเสียง Dolby Pro Logic เนี่ยเวลาเราไปซื้อแผ่นซีดีเมื่อสมัยก่อนนะแบบแผ่นดูหนังแผ่น ดี วี ดี เนี่ย เขาจะเขียนระบุไว้เลยว่า Dolby Pro Logic Dolby Surround อะไรก็แล้วแต่นี่คือ มันจะให้ระบบเสียงมา แล้วก็ต่อไปคือแหล่งสัญญาณที่จะเอามาเล่นอ่าเล่นแผ่นนี่ครับ คือ ดี วี ดี เมื่อสมัยก่อนถือว่าเรียกว่า ดี วี ดี สมัยนี้ก็ Blu-ray พวกเนี้ย ด้านหลังเครื่องเขาเนี่ย เขาจะมีจุดต่อสัญญาณ Dolby Pro Logic หรือ Dolby Digital ที เอฟ เอ็กซ์ อะไรที่เขาว่ากันนะก่อนเนี่ย มันจะต้องมีจุดสัญญาณออกไม่ใช่ เอ่อมีช่องเสียงมีช่องภาพหนึ่งเส้นสีเหลืองอ่าพื้นฐานแต่ช่องเสียงที่จะออกมามันก็จะแยกออกไปเป็นเสียง surround เสียง center เสียงลำโพงซ้ายขวาเสียง sub เลยอ่าจะจะมีจุดออกแบบนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูหลัง หลังคอมโปตัวนี้นะครับคือ ดี วี ดี ที่เราใช้เล่นออกมายังไง มันต้องมีจุดรับสายสัญญาณเข้านี่ที่หลัง Dolby เออหลังคอมโปเครื่องนี้มันจะมีอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูพูดเกริ่นตั้งแต่แรกเลยก่อนที่เราจะไปนำต่อสายทำไมเราถึงเราถึงต้องใช้ระบบเสียงรอบทิศทางพื้นฐานเริ่มแรกคือ Dolby Pro Logic เมื่อสมัยก่อนนี้อ่าตอนนั้นหนังเรื่องนี้กำลังเล่นกำลังออกใหม่ๆเลยอ่าเรื่อง ไอ ดี โฟร์ ไอ ดี โฟร์ ไอ ดี โฟร์ ภาคแรกเลยครับระบบนี้เริ่มออกมา Dolby Pro Logic โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังเครื่อง อ่าพาเข้ามาดูข้างหลังของคอมโปตัวนี้นะครับอันนี้ผมจะมองภาพรวมๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดูข้างบนนี้อันนี้คือจุด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ จะเป็นช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ของโปตัวนี้ได้ หนึ่งและสองช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ถัดลงมาคือคอมโปรุ่นไหน ที่มีลำโพงมีลำโพงห้าตัวเนี่ยบางรุ่นจะมีแค่สี่ตัวสี่ตัวนี่คือจะไม่มีภาคนี้ จะไม่มีภาค Dolby Pro Logic หรือ Dolby Digital แต่ที่กระทำมาสี่ตัวเขาจะมีแค่สัญญาณเสียง surround ไว้สำหรับเราเปิด ซี ดี เปิดเพลงธรรมดาเนี่ย มันสามารถ แปลงให้เป็นเสียง surround ได้แค่นั้นเองนะครับแต่สำหรับตัวนี้พิเศษของเขาคือเขาจะมี Dolby Pro Logic อยู่ข้างหน้าเขาจะมีโลโก้นะเครื่องคอมโปที่จะมี Dolby Dolby Pro Logic ได้พวกนี้เขาจะซื้อลิขสิทธิ์มาถึงถึงสามารถมาสกรีนติดหน้าเครื่องได้นะครับโอเคครับ ก็คือเนี่ยมันจะแยกแยะอย่างนี้ครับมุดแหล่งสัญญาณที่มาจาก ดี วี ดี ตัวนี้ นะหลัง ดี วี ดี ตัวนี้ ก็จะมีนี่ฮะ ลักษณะช่องเสียบสายเหมือนกับหลังคอมโปตัวนี้เลย นะครับมันจะเขียนว่าหก Channel เห็นไหมครับหก Channel Input คือจากหลังวิดีโอแล้วก็จะมีสายสัญญาณมาเข้า front เห็นไหมครับเข้า front เข้า front ซ้ายและขวาเห็นไหมขาวแดงเห็นไหมครับ แล้วก็มี center นะ center จะมีอยู่ที่ตัวบนนะครับ จุดสีดำนะครับ คือ center แล้วก็ surround เห็นไหมครับ surround สีขาวสีแดงซ้ายและขวา surround นี่คือจะเป็นลำโพงตัวเล็กนะครับ อ่าแล้วก็ center ก็คือลำโพงตัวตัวกลางที่อยู่ใต้โทรทัศน์ หรืออยู่เหนือโทรทัศน์ กึ่งกลางระหว่างลำโพงซ้ายและขวาครับ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่มเข้ามา สมมุติคอมโปบ้านใครมีเพิ่ม sub ได้ก็จะมีช่อง sub มาให้แค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วมันมีแค่ห้าตัวหลักๆก็โอเคแล้วเพราะว่า ตัวซ้ายขวาเนี่ยลำโพงของยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเขาจะมี sub มาให้ในตัวอยู่แล้วโอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นการจุดต่อใช้งานเห็นไหมครับเนี่ยจุดต่อใช้งานนี่ครับ อ่านี้มาถึงจุดต่อใช้งานนะครับที่ เอฟ ซี ถามมานะครับ ก็คือเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเลี่ยงเลี่ยงหน่อยมันเป็นบางสาย แต่เวลาเราใช้งานอ่ะเราต่อสายเนี่ยเวลาเราจะเล่นเราต้องเข้าไปกดที่ปุ่ม Dolby Pro Logic นะครับ เสียงมันถึงจะออก คือเห็นไหมครับ ทางขวา นี่ทางนี้อ๋อผมบอกตรงนี้ก่อน ลำโพง center นะครับ นี่ครับ เส้นนี้ เส้นนี้คือลำโพง center ผมจะชักให้ดู บางรุ่นที่เขา ทำมาแต่เขาจะมีนี่มีเป็นแจ็คเลยฮะนี่ฮะให้เขานะเขาจะเขียนครับลำโพง center เห็นไหมครับ ลำโพง center ข้างล่างอีกสองตัว นี่ก็จะคือต่อสาย ลำโพง surround ตัวเล็กนะครับ จะเขียนไว้เนี่ยขาวและแดงเนี่ยซ้ายขวานะครับ ตัวนี้คือ surround เขาจะแยกมาต่างหากเลยนะครับ ก็แค่นี้เองแล้วก็ส่วน sub sub ก็นี่ sub จะมาต่อนี่ถ้าใครมี sub มาเพิ่มซื้อ sub มาเพิ่มก็อยู่ตรงนี้ครับติดตำแหน่งด้านบนเห็นไหมเอ่ยด้านบนนี่ครับ อันนี้จะเป็น sub นะครับพอดีผมไม่มี เพราะว่าลำโพง ซ้ายขวาเนี่ยมันจะมี sub ในตัวอยู่แล้ว แต่เพื่อนๆคงจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไม ไอ้ลำโพงซ้ายขวาหลักเนี่ย ตัวนี้ครับนี่ซ้ายขวาหลักของอันนี้นะครับนี่ลำโพงซ้ายและลำโพงขวาตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมอยู่นี่ทำไม ถึงมีสายข้างละ สองชุดบางคนเห็นจะงงเอ๊ะแล้วทำไมมันมีสายอะไรมาอีกคอมโปรุ่นเนี้ย คุณจะต้องหาลำโพงที่มันแยกเขาเรียกว่า bi wire bi wire ยังไงเดี๋ยวผมให้ดูหลังหลังตู้ลำโพงลูกนี้นะครับนี่แค่ดูหลังตู้ลำโพงลูกนี้นะนี่อ่านี่คือหลังตู้ลำโพง ของชุดคอมโปที่มากับชุดคอมโปนะครับ คือเขาจะมีสายเห็นไหม มันจะมีสายสองชุดเห็นไหมครับ แดงดำกับ เทาฟ้า ก็คือสายชุดบนเนี่ยแดงดำอ่ะ หมายถึง ขับเสียงแหลมและเสียงกลาง หลักๆนะครับ ส่วนเทาฟ้าเนี้ย จะเป็นกึ่งเสียงทุ้มกับเสียงเบสคือลำโพงลักษณะอย่างเงี้ยสี่เส้นเขาเรียกว่า เป็นการต่อลำโพงแบบ bi-wire ฮะ bi-wire เขาเรียกว่า bi-wire สมัยก่อนนะ ก็คือว่าถ้าใครได้ชุดคอมโปคนนี้มา ข้างหลังคอมโปอย่างนี้ มันจะมีจุดจุดแยกนะ เราก็ต่อตามสีนะครับ แดงดำซ้ายแล้วก็เทาน้ำเงิน ก็คือเป็นการต่อลำโพงแบบ bi-wire ครับ แยกเสียงกลางกับแหลมต่างหาก แล้วก็แยกเสียงทุ้มกับเสียงเบสต่างหากครับ ถ้าเป็นบางรุ่น บางรุ่นถ้าหลังลำโพงมาเส้นเดียวมันก็จะไม่มีตรงนี้ มันจะมีแค่แดงดำเฉยๆโอเคนะครับเนี่ยเข้าใจถ้าคุณใช้คอมโปลักษณะแบบนี้ มันจะมีเสียง sub มันจะมี sub ในตัว ตู้ลำโพงตัวนี้ เสียงกลางกับเสียงแหลม โซน่าแล้วก็จะมีซ่อนอยู่ข้างในนี้เองครับนี่ฮะเห็นไหม ตู้ลำโพงลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับเขาจะมีดอกลำโพงอยู่ทั้งหมด สี่ดอกสี่ดอกเห็นไหมครับด้านหน้า ด้านหน้าจะมีเห็นไหม ดอกห้านิ้ว สี่จุดห้า ห้านิ้วครับแล้วก็จะมีดอกเสียงแหลมแล้วก็มี tweeter อีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วข้างใน มองข้างในเห็นไหมครับผมซูมเห็นไหม ข้างในมันจะมีดอก sub ซ่อนอยู่เห็นไหมครับบางรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะมีในในพานากับโซนี่นะที่ผมเห็นเห็นอยู่ที่ออกมา ขายพร้อมๆกันของรุ่นนี้เขาถึงมีแยกเสียงอิสระ กลางแหลมแล้วเสียงทุ้มมันจะไม่กวนกัน นั้นเสียงที่ขับออกมาเป็นระบบ Dolby Pro Logic เนี่ย มันจะแยกแยะกันมากสมมติคุณดูหนังระบบรอบทิศทางคุณนั่งอยู่ระหว่าง ตรงกลางหน้าจอเลยทำมุมสามเหลี่ยมกับตัวคุณนะครับจากลำโพงซ้ายขวาสองข้างนะครับแล้วก็ลำโพง surround อยู่ระดับสูงกว่าศีรษะเราหน่อยติดอยู่ที่ข้างฝา นะครับหรือตะหรือใครในห้องพื้นที่ห้องกว้างมันก็อยู่บนเสา ลำโพง surround คู่นี้ตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ย ถ้าใครห้องแคบมันก็จะอยู่ติดกับฝาผนัง แต่ถ้าห้องใครกว้างๆอ่ะมันจะอยู่บนขาตั้งลำโพง นะครับนี่นี่คือลำโพง surround นะครับส่วนลำโพง center เนี่ยเนี่ยเราก็จะไว้อย่างนี้ ใต้จอนะครับพอดีผมใช้ดูผ่าน เน็ตอ่าอะไรนะไอของอะไรมันจะส่งเป็นระบบเสียง Dolby อยู่นะครับ ไอของ Next Film อะไรพวกนี้นะครับ บางบางหนังบางเรื่องมันสามารถดูได้เนี่ยนี่ลำโพง center ผมจะไว้ใต้จอคอมเนี่ยนี่ผมจะดูผ่านจอคอมเอาแล้วผมก็ใช้สายสัญญาณเสียงที่ได้มาเนี่ยผมเอาไปเข้ามันเป็นแค่สเตอริโอโอเคนะครับ ผมไม่ไม่ไม่ถึงกับได้ Dolby Pro Logic เพราะถ้าเป็น Dolby Pro Logic อ่ะ ช่องสัญญาณมันต้องมาครบครับหกหกช่องสามห้าช่องสัญญาณแต่ทุกวันนี้เรารับ คือคือสื่อที่เรารับเนี่ยมันจะเป็น เขาส่งมา Dolby Pro Logic ก็จริงแต่ พอเรารับเนี่ยเสียงสัญญาณออกจากหลังคอมเนี่ย คอมเมนบอร์ดบางรุ่นอ่ะมันสามารถให้เจ็ด channel ได้โอเคตัวหน้าได้แต่อันนี้ผมคอมผมมันได้แค่สอง channel เป็นระบบสเตอริโอ แล้วก็เข้าสเตอริโอแต่เราก็ใช้ตัวเป็นแปลงสัญญาณเอาแบบ surround เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับมันจะมีอยู่ ของคอมโปแต่ละตัว อันนี้พูดถึงจุดต่อสายอย่างนี้ครับเดี๋ยวทวนอีกทีนึง สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับสังเกตคอมโปบ้านใครถ้ามีข้างหน้าเขียนว่า Dolby Pro Logic ข้างหลังจะต้องมีจุดรับสายสัญญาณจาก ดี วี ดี แบบนี้ ดี วี ดี ที่จะเล่นก็ต้องเป็นแบบนี้เข้าใจไหมครับมีอาจจะมีแค่ห้ากันไม่ต้องถึงไม่ต้องมี sub ก็ได้โอเค จะมีส่วนมากจะเป็นจากหลัง ดี วี ดี เนี่ยจะออกมาแค่ ห้า ห้ารูสัญญาณ เหลือง นั่นคือภาพตัดออกไป มันจะมี center เอ้ยซ้ายขวาแล้วก็ front surround ซ้ายขวาแค่นั้นเองแล้วก็ จุดต่อลำโพงเนี่ยมันก็จะมีแยกออกมาเลย center เห็นไหม center surround ซ้ายขวาแล้วก็ลำโพงหลักซ้ายขวาด้านหน้า ไว้เราเราฟังซีดีธรรมดานี่ก็คือแดงดำนะครับ ถ้าลำโพงใครเป็นแบบธรรมดาแดงดำไม่ใช่ ลำโพงต่อแบบ bi-wire ก็คือมีแค่แดงดำซ้ายขวาแค่นั้นเองจะไม่มีฟักจะไม่มีฟ้าเทาโอเคนะครับ ถ้าเป็นพานามันจะมี พานาที่รุ่นใกล้ๆเคียงรุ่นนี้จะมีหมดทุกรุ่นครับจะเป็นลักษณะแบบนี้โอเคทีนี้เข้าใจแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้ ย้อนกลับมาดูข้างหน้าอีกทีหนึ่งว่าถ้าเราไม่มี Dolby Pro Logic เราจะได้อุปกรณ์สร้างเสียงอะไรขึ้นมาอีกโอเคนะครับอันนี้เป็นคอมโปรุ่นเก่านะสมัยนี้สมัยใหม่นี้ไม่ได้ศึกษาแล้วครับตอนนี้ครับตอนนี้ผมเปิดการทำงานให้ดูนะครับ ก็คือนี้ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย สมมุติว่าอันนี้เรา เล่นแผ่นซีดีธรรมดาหรือเรากดเข้าไปช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เมื่อเราเล่นแผ่นซีดีอ่าเดี๋ยวผมเอาเทปใส่กระแทนนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะทำงานไม่ได้ มันจะไม่เห็นการทำงานครับเดี๋ยวผมเอาเทปใส่ โอเคผมปิดเสียงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ก็คือเนี่ยฮะมุดว่าเราเราใส่เทปแล้วเล่นแล้วเทปเทปแล้วนะสังเกตหน้าจอครับถ้าเราไม่มี Dolby Pro Logic แบบนี้เห็นไหมครับสัญลักษณ์แบบนี้นะ เห็นไหมครับ แต่ว่าเครื่องบางเครื่องบางรุ่นจะมีนี่ครับมันจะเขียนว่า ผมจะซูมให้ดู เขาจะเขียนว่า Super Surround หรือบางเครื่องที่เขียนว่า Surround เฉยๆ แต่ว่าถ้าคุณเล่น Dolby Pro Logic ถ้ามุดต้องดูแผ่นหนังนะครับมันจะเล่นจากหนังที่สัญญาณก็จะมีปุ่ม Dolby Pro Logic ให้เรากดอยู่นะถ้าเราเป็น คอมโปบางตัวมันจะมีลำโพงแค่สี่ตัว เขาจะเล่นแบบเสียงแบบนี้ สร้างเสียงขึ้นมาจะไม่มีสัญลักษณ์คำว่า Dolby Pro Logic แบบนี้แต่เขาก็จะสร้างเสียงขึ้นมาได้คือจากตัวนี้ ตัว Surround มันก็จะออกแค่สี่เสียงมันจะไม่มี center นะ แต่ถ้ามี Dolby Pro Logic ขึ้นมาเนี่ยมันจะมี center ขึ้นมาหนึ่งตัวคือแยกเสียงคนพูดไปอยู่ตรงกลางโดยเฉพาะ ถ้าไม่มี center คนพูดก็จะพูดอยู่ลำโพงคู่หน้าซ้ายขวาแค่นั้นเองแกความแตกต่างของมันคือถ้า surround เนี่ย รถวิ่งมาทางขวามันก็จะหายไปทางด้านซ้าย เครื่องบินมาจากข้างหลังมันจะข้ามหัวเรา แล้วก็หายไปจากลำโพงคู่หน้าแค่นั้นเอง นี่คือ Dolby Pro Logic นะครับมันคือระบบเสียงรอบทิศทาง นะแต่ถ้าเราเนี่ยกดตัวนี้ขึ้นมา ผมไม่ได้กดตัวนี้จะกดให้ดูเนี่ยกดตัวนี้เห็นไหม มันจะขึ้นเป็นรูปดอกลำโพงเห็นไหมครับ สังเกตถ้าเป็นพานานะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอาจจะใกล้เคียงนี่นะครับ มันก็จะสร้างเสียงตะเคาะขึ้นมามันจะบอกว่าตำแหน่งว่า มีลำโพงคู่ไหนบ้างที่เสียงไปออกแค่นั้นเองเห็นนะแล้วก็กดจะมีแบบดูหนัง แล้วก็กลับไปแบบ โอ้ปกตินะครับเสียงลำโพงซ้ายขวาคู่หน้าแค่นั้นเองโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ถามมาก็ ทำให้พอประมาณนี้ครับตอนแรกผมก็คิดว่าจะทำไงจะขี้เกียจแกะแกะก็ขี้เกียจแล้วตั้งอ่ะทำให้ดูสนามนี้แล้วกันก็ประมาณนี้นะครับก็ คลิปนี้เผื่อเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆที่ซื้อคอมโปมือสองมาใช้ก็ลองดูได้ครับเผื่อมีประโยชน์วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ